บรรดาท่านเพื่อนแท้ธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธมรษสต์ต่ความจริงวันนี้คอยยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากหรือเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องตรงนอนเกือบวันแต่ดว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุมหรือว่านรกบริวานด้วยยมโลกิยานรกนรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะ แปลว่าอยู่ที่สุดของโลกจัดเป็นนรกขุมพิเศษและท่านกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ลักษณะของน,นรกขุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่าน,นรกขุมอื่นเพราะว่าน,นรกขุมอื่นๆมีการลงโทษโด้วยความร้อนแต่ได้ว่าน,นรกขุมนี้มีการลงโทษโด้วยความเย็น น่ต่างกันตรงนี้แล <c oughs> ะสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทังาทงหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจักกรวาลคําว่าจักกรวาลก็คงจะเป็นจัก,กรวาลของนรกคือสถานที่ตั้งของนรกคุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสาม ทันกแปลวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากันดอกพุทธมาตาสามดอกคือดอกบัวภาษาบาลีท่านเรียกดอกพุทธมาติผมก็ไม่เคยชอบพูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าจะไปค้านทาไม่ได้แล้วก็วาดของเราแบบไทยๆ <c oughs> แล้วเตมบอกว่าเหมือนกันดอกดอกบัวสามดอกเอามาตั้งติดเกเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลาง จักรวาลต่างๆก็ตั้งชิติกันเช่นเดียวกับดอกโบชันนั้นที่ตรงท้องว่างนั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งขั้าโลก,กันตะนรกแปลว่านรกอันอยู่ที่สุดขอ้โลกจักรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับ โลก,กันตานรกนี้ผมยขอได้ใบอ,อีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกันคือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุษยโลกสามนรกแล้วยมมโลกเยนโลกไม่ยมมาโลก เป็นน้มันโลกสามโลกนี่มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตานรกใน,นกโลกันตานรกนี้ไม่นับเนื่องเขานานรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตานรกแล้ว ก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรกแล้วก็ดูว่าโทษของเขาไป็นยังไงมาว่ากันตามภาษาที่บาลีท่านกล่าวไว้เสียก่อนท่านกล่าวว่าในโลกันตนรกนั้นมีความมืดท่านลอดท้ายเป็นที่ยิ่งเี่่ยไมม่ยิ่งกันท่านล่ะเอากันมืดตือ ไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่ทีดมืดมนจริงๆเออแผ่นเหล่หล่อสับทับทๆกันแบบนี้ผมก็ลำคาญไม่ไม,ไมอ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียสิ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจากสุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่า ไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจ้าในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอริเสกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดเข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่ง แบบหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแลบนี่ไปอาวโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเป็นกล่าวต่อไปว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดในโลกกันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิยงนักนะผมไม่นักกันทนละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวในลงท้ายว่าหนักหนาด้วย ผมไม่เอาขอตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขาเป็น,นั้นบรโลกกันตานโลกนี้ขออธิบายใหฟังว่ามันเป็นเขาโลกใหญ่จริงๆแล้วก็โยอยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิ เวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลกกนตดมารกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออกเมื่อเดินไปตามทางทิศตะวันออกจะไปพบทางสี่แ่งที่จากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่ง อีสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงตำ่ำค่อยๆชวยลงตำ่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยม,มโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดอืมนขออภัย มันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่ความมืดหาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่ถ้ว่าอาศัยที่เราใช้อทิสมานากายที่เป็นทิพย์อทิสมานากายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องในวันนี้ <c oughs> เมีอาทิสมาในกายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตนรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็นว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถำ้ำตายไปตายมาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระหวังถ้ำนั้นมีความเย็นสูงมากผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้เครื่องทําความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทําน้ําเป็นน้ําแข็งได้ ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลก,กันตานรกนี่มันเย็นจริงๆ <c oughs> ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์ สำหรับความยิงของบรรดาสัตว์ทน้งหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดเป็นลักษณะของสัตว์ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปได้วยความเย็ยนน้ำในเย็ยนมาก แต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ำเย็นนี่มันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายของสัตว์นังไหลที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์นังไหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงรากายของสัตว์ในรกทังหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <c oughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวานรกหรือมหาโลลวานรกนรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสันนรกน้อยกว่าโลกันตานรกถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกันถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กล่าวนี่กล่าวตามพระบาลีพระบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้ามงเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นน่คือเราเป็นผู้ผิดเพราะว่าเรามีอารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพ์ เรื่องพวกเรื่องล่าวเรื่องรลวนี้มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นโลกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคการคนต่างต่งตงตไปตามข้างๆขอบของอ,อ,อะไรของถ้ำใหญ่บรรดาแง่หินนั่นหลายที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มไป แง่หินที่ปลายกฏหมายก็เป็นแง,ง่แง่หินที่เต็มไปด้วยความคมเชื่อเฉียนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเว,ว่เลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอทั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อนถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไป ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กําลังกระทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลเบอหวาเจ็บก็ต้องการจะไต่ไปพันหนีให้พ้นจากความคมของแง่หินแล้วว่าจะไปทางไหนก็าตามจะไปเกาะหินอันไหนก็าตามมันก็คมบาดตอนอยู่นั่นเธอพนหลายก็กระเสืยกกระสนเพื่อจะหนีความคมของหิน เพราะนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บสวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องโคงครางหาไม่ว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ดยการตายไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นตายไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตนต่างคนตา่างกะเสือกระสนไปเพื่อใจพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านปลายกฏว่าต่างสัตว์สัตว์บางตนไปกระทบกันเข้าเมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและกันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เราก็ทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิตเนื้อสิ่งก็นลไรกันมาได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิตเนื้อสิ่งก็นลไรกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือและเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินกล่ากันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ําเมื่อหล่นลงไปในน้ําเราจะเห็นแก่แสนน้ําที่เต็มปไปด้วยความใสได้ความเย็นมีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ํากรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิน้นดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้นก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ชาม้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้ น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความย็นในความแสบยังปรากฏมันดาสัตว์ทั้งหลายเ้านั่นก็วิ่งก็ไหวก็เสีอก็สนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดาบางตัวก็ไหายไปหากลางนวนกลางถ้ำว่าจะไปหาไอ้พาดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบากตอนนั้นถ้าเจ๊ก,กันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้ำกันไปปลั่งกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ำกรดก็แพงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทำลายเนื้อหนังโของสัตว์ทังางยเหล่านั้นที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจกนกระทั่งหมดตัวเหลือแต่กระดูกลอนจอนกระดูก็นนดิด้นเร่าๆดิน้นครับไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันดิ้นสุดฤทธิ์ แักครู่หนึ่งก็ปรากฏด่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่คราวนี้ไหวมาไหวไปไปเกาะฝั่งได้ก็ตายขึ้ไปข้างเขาก็ถูกความคมของมันได้หินนั่นหลายเ่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะอะของสัตว์นรกในโลกันตั์นรกผมก็ขอพูดหย่อ เยยอพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของมบรรดาท่านังหลายที่ได้มโนยิธิจะได้หาทางสู่ไปถีที่ที่นั่นไปหาทางบิสูต์คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์นังหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรก นรกนี้เป็นนรกขุมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็เพราะตกทษความเย็นเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอาตจัญยูไม่รู้คุณคนและก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำข็นไว้ ที่จะต้องตกเป็นรกขุมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้ามากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาและการทรมานบิดามารดาในการปราศจ,จากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณเขาบิดามารดานี่เหลือล้นถ้าเรา ไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิดความจริงหาว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือเกิดมาทําไม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแต่หากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคุณเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในคันของมารดามารดาก็ประครับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอมไม่ให้มารดาทำงานหนักเกรงว่าลูกน้อยในคันจะตาย นี่เจตนายองบิดามันดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบุชาคุณบิดามันดานี่ไม่ใช่อวดในบุคชาคนคุณบุคคลผู้มีคุณไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสักตะบอยข้าวสวยสักตะพีน้ำสยดหนึ่งนี้เราก็ต้องถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณ แต่วันดาสัตว์ทั้งหลายที่มาตกน,นรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามาันดาเขาจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่ง,งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามาันดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้การแกล้งท่านได้มีความอาตตัญยูเห็นว่าบิดามาันดาเล็วกว่าตนได้แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคุณนี่เประการหนึ่ง อีรีบริการหนึ่งทีก่กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ได้แก่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียนคนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะ เป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมาหากษัตริอง์ม,มาถึงข้าคืคนยากจนเข็นใจขอทานก็ตามทีอันนี้องค์สมเด็จไปกินสีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราและเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะคำว่าเราดีเยยาเกณฑ์วันบรรดาพวกท่านทั้งหลายเป็นสัตว์ในโลกันตนรกแล้วก็สวยจัด หรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็ากตามใจเธอนะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมเราก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกน,านารกขุมนี้ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปได้วยความอักตัญยูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีเขามีดามันดาประการหนึ่ง ไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโครูในโรงเรียนไม่แต่เพียงเด็กเล็กๆ็ถ้าชีห้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คำเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครู แล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงกล่าวว่ามีคนอย่างยิ่งเราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตสมเวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอันตธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรม เพียงข้อธรรม,รรมะคำสอนเพียงแค่สี่บาทเป็นกระถาบทหนึ่งเท่านั้นองค์สมเด็จพระพเกวันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแทนที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงสเสด็จมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้ แต่แต่ว่าบรรดาสัตว์ั้นหลายที่มาเกิดในโลก,กันตรานรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แก่ครูบาอาจารย์สามารถจะทำลายครูบาอาจารย์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาว่าร้ายท่านได้อิจฉาทิ่สัญาท่านได้ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองไม่ได้เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญยูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจรึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกคุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะาตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการ,การมีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกคุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอากตันยูไม่รู้คนคนคือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทําลายล้างจิตใจคือทําลายความดีของบุคคลผู้มีคนมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนทั้งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มีไดเกิดกักเราเพราออาศัยการอากตันยูไม่รู้คนคนนี้ไม่มีสําหรับเขาเพราะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอรบ,บันดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระญินวรทรงแนะนํามาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนําขององค์สมเด็จปะญินวรจงใช้มโนโมยิธิ ติดตามคําแนะนำขอ,ององค์สมเด็จพระจินทศรีบรมาสารเสนดาสัสมมาสัมพุทธเจ้าไปดูะได้ทราบชัดว่าคําสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระรมพระบรมครูจริงหรือไม่จริงเพียงใดเจ้าว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย